สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ อยู่กับผมก๊อฟ54นิวัฒน์กันอีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้ผมมีรถเก๋งซีดานที่ต้องบอกว่าเป็นตัวคุ้มนะครับ ตัวคุ้มในเรื่องของออปชันที่ได้นะผมและเทียบกับราคาณตอนนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่าเป็นรถยนต์ที่น่าสนใจมากแต่หลายๆท่านนี่ลืมนึกถึงไปนะผมวันนี้เราอยู่กับคันนี้ฮะ Toyota Corolla Altis นะครับผมเป็นเครื่องยนต์ 1.8 Hybrid รุ่นท็อปสุดรหัสรุ่น High นะครับผมคันนี้เป็นรถปี 2019 เลขไมล์เพียงแค่ 110,000 กิโลเท่านั้นเอง และราคาต้องบอกเลยว่าจากราคา1.2 ล้านนะผมตีกลมๆนะตอนนี้เหลือเพียงแค่ 750,000 บาทเท่านั้น ตัวท็อปสุดนะ 750,000 บาทนะ แล้วสิ่งที่คุณจะได้นะ ผมบอกเลยว่าคุ้มมากๆนะ เดี๋ยวจะมีอะไรบ้างติดตามรับชมได้เลยครับ แต่ก่อนที่เราจะไปชมสภาพตัวรถนะผมเดี๋ยวผมอธิบายเรื่องการรับประกันในส่วนของระบบไฮบริดและแบตเตอรี่ของเจ้า Corolla Altis ของ Toyota ก่อนนะผมหลาย ๆ ท่านสอบถามเข้ามานะฮะในส่วนของ Toyota Corolla Altis ที่เป็นเครื่องยนต์ไฮบริดนะครับผมจะมีรับประกันอยู่ 2 อย่างนะครับผมนั่นก็คือรับประกันในส่วนของมอเตอร์นะครับมอเตอร์ไฮบริดนะในการขับเคลื่อนนะผมตรงนี้เนี่ยทาง Toyota เขารับประกัน 5 ปีไม่จำกัดระยะทางนะ ตอนนี้เนี่ยรถปี 2019 ใช่ไหมครับ ออกมาเนาะจาก Toyota นะผมก็หมดประกันในปี 2024 นะครับผมในส่วนของมอเตอร์นะและในส่วนของแบตเตอรี่นะครับแบตเตอรี่เนี่ยรับประกัน 10 ปีไม่จำกัดระยะทางเหมือนกันนะครับผมคันนี้ก็เท่ากับว่าแบตเตอรี่เนี่ยจะหมดอายุประกันของ Toyota อยู่ที่ 2029 นั่นเองนะครับผมก็ท่านใดที่สนใจก็ยังมีประกัน Toyota อยู่นะผมใช้งานได้อย่างสบายใจหายห่วงแน่นอนนะครับทีนี้เรามาดูสภาพคันนี้นะครับผมว่าเป็นอย่างไรเนาะตัวท็อปสุดคุณจะได้ออปชันที่จัดหนักจัดเต็มจริงๆนะครับผมจุดเด่นๆเลยใน Toyota Corolla Altis ที่เป็นรุ่น Hybrid High เนี่ยนะคุณจะได้ในส่วนของ Toyota Safety Sense นะครับเป็นเต็มระบบเลยนะ มีทั้งในส่วนของเรดาร์ด้านหน้า มีในส่วนของตัวจับเลน มีในส่วนของแจ้งเตือนมุมอับสายตา RCTA นะครับผมเบรกอัตโนมัตินะฮะแล้วก็ชะลอรถจนถึงจุดหยุดนิ่งนะผมตรงนี้คุณจะได้หมดเลยนะครับผมและมีในส่วนของระบบช่วยเหลือเกี่ยวกับเครื่องเล่นนะครับผมก็คือ Toyota Telematics นั่นเองนะครับตรงนี้คุณก็จะได้ไปแบบเต็มเม็ดเต็มหน่วยเลยนะ ด้านหน้าดีไซน์นะผมก็จะเป็นแพลตฟอร์มใหม่นะที่เขาเรียกว่า tnga platform นะครับผมหน้าตาก็จะดูแบบสปอร์ตดูสวยดูลงตัวกว่าเดิมนะครับผมกระจังตรงนี้เป็นสีดำ high gloss นะครับเป็นสีดำเงานะผมแล้วก็เดินแถบด้วยโครเมียมนะผมโลโก้ก็เป็นละอองสีฟ้านะผมมีเรดาร์ด้านในนะไฟหน้าอัตโนมัติพร้อมระบบไฟสูงอัตโนมัติด้วย ตรงนี้เขาใส่มาให้ไม่ใช่แค่เปิดปิดอย่างเดียว มีไฟสูงอัตโนมัติให้ด้วยนะผมเป็น LED นะฮะสว่างไสวสวยงามมากๆนะครับผมด้านล่างไฟตัดหมอกเป็น LED เช่นเดียวกันนะครับผมการดีไซน์ก็หน้าตาจะคล้ายๆกับ Camry รุ่นพี่เขานะครับผมหน้าตาก็จะคล้ายๆกันนะครับผมแต่โดยรวมแล้ว Altis เนี่ยจะดูลงตัวนะจะดูสปอร์ตมากกว่านะครับผมนะด้านข้างนะครับล้อแม็กลายสวยๆแบบนี้นะครับนี่นะคือล้อแม็กของเขาเนี่ยนะเป็นลาย two-tone นะครับสวยมากๆนะผมแล้วก็มาพร้อมในส่วนของระบบแจ้งเตือนแรงดันลมยางด้วยนะผมตรงจุกยางตรงนี้ เวลาเปลี่ยนยางเปลี่ยนล้อ นะครับเอาจุกยางไปด้วยนะฮะไม่งั้นเนี่ยระบบแจ้งเตือนมันจะใช้งานไม่ได้นะครับผมนี่แล้วก็ยางเป็นขนาด 17 นิ้วนะครับผมล้อแม็กขนาด 17 นิ้วนะฮะยางนี่ปี 2021 นะสภาพสวยๆนะผมดอกยางหนาๆแบบนี้นะครับผมใช้งานได้อีกยาวๆนะฮะนี่นะก็คือในส่วนของล้อของเขานะครับสีด้านข้างสวยงามนะครับผมกระจกมองข้างพับเก็บอัตโนมัตินะครับมีในส่วนของระบบแจ้งเตือนมุมอับสายตามี blind spot นะฮะแล้วก็มีปุ่ม keyless นะครับผมล็อกรถนะครับแล้วก็เปิดรถแบบนี้เฟรมกระจกเป็นโครเมียมด้านบนนะครับนี่เฟรมกระจกเป็นโครเมียมด้านบนส่วนด้านล่างตรงนี้เป็นสีดำนะครับเป็นสีดำธรรมดานะครับผมนี่แล้วก็ด้านข้างนะครับสีสวยๆเลยนะสภาพเรียบร้อยด้านท้ายของ Corolla Altis นะครับผมไฟท้าย LED นะครับเป็นทรง L shape นะครับสวยมากๆนะผมตกแต่งโครเมียมนะครับแต่เป็นโครเมียมที่ไม่ได้เงานะเป็นโครเมียมที่มีการทำ texture ให้มันแบบด้านๆสวยๆนะครับผมมีกล้องมองหลังพร้อมระบบ RCTA นะครับผมแล้วก็ในส่วนของระบบเบรกนะขณะเราถอยเนี่ยเวลามีเด็กๆวิ่งผ่านเนี่ยระบบเขาเบรกให้อัตโนมัติด้วยนะผมก็มีเซ็นเซอร์ในส่วนของด้านล่างตรงนี้ในการช่วยนะครับผมนี่มีเซ็นเซอร์โซน่าให้นะผมมีการตกแต่งที่กันชนก็ทำเป็นบ่าขึ้นมาเหมือนกับใส่สเกิร์ตนะครับผมก็ทำให้มันดูสปอร์ตมากขึ้นส่วนฝาท้ายเป็นฝาท้ายธรรมดานะครับผมนี่เป็นฝาท้ายแบบธรรมดาไม่ใช่มีระบบไฟฟ้าอะไรนะผมเป็นแบบ mechanic นะฮะก็เป็นกลไกทั่วไปนะครับผมก็ไม่ต้องมาดูแลเรื่องของระบบไฟฟ้าอะไรพวกนี้ให้มันวุ่นวายนะครับผมพื้นที่การวางของนะครับถึงเป็นรถไฮบริดแต่พื้นที่การวางของเขาก็มีเหมือนกับตัวที่เป็นเครื่องยนต์เบนซินมีเท่ากันนะครับผมเพราะว่าในส่วนของแบตเตอรี่นิกเกิลเมทัลไฮไดเนี่ยถูกย้ายไปอยู่ที่ใต้เบาะผู้นั่งโดยสารด้านหลังนะครับผมก็ทำให้พื้นที่การวางของเนี่ยมีกว้างๆเลยนะครับผมวางกระเป๋าไซส์ big ๆนะครับวางอุปกรณ์ต่างๆก็วางได้สะดวกสบายนะครับผมและแน่นอนว่าด้านล่างมียางอะไหล่แบบ full size นะฮะนี่ตามมาดูนะฮะคุณยังได้ยางอะไหล่แบบ full size นะผมในไฮบริดคันอื่นรุ่นอื่นยี่ห้ออื่นเนี่ยจะไม่ได้แล้วนะจะได้เป็นปั๊มฉุกเฉินปั๊มลมฉุกเฉินนะผมพร้อมน้ำยาเคลือบยางแต่ Corolla Altis คุณได้ล้อแม็กแบบ full size full size คืออะไรก็ล้อที่ใส่อยู่นั่นแหละนะผมทั้งหมดเนี่ยมี 5 ล้อเลยนะครับคันนี้บอกเลยว่าคุ้มมากๆคุณได้ล้อ 5 ล้อเลยนะเป็นไงดีไหม นะนี่คือในส่วนของสภาพภายนอกนะครับผมเดี๋ยวเราตามไปดูด้านในนะผมสภาพภายในเป็นอย่างไรนะออปชั่นคร่าวๆมีอะไรบ้างตามเลยครับ เรามาต่อภายในนะผมเจ้า Corolla Altis คันนี้นะครับผมภายในก็ต้องบอกเลยว่าการตกแต่งงานประกอบต่างๆเนี่ยสวยงามมากๆนะครับผมส่วนใหญ่แล้วนะผมทั้งแดชบอร์ดด้านหน้าแผงประตูเนี่ยนะเป็นแบบบุนุ่มทั้งหมดนะครับเป็นนวมนะฮะคือดูพรีเมียมมากๆนะผมแล้วก็เป็นจอแบบลอยแบบนี้นะสมัยใหม่แล้วนะก็จะเป็นจอทัชสกรีนนะครับผมเป็นระบบ Toyota Telematics นะครับผมก็มีในส่วนของแผนที่นำทางมีในส่วนของการติดต่อศูนย์บริการนัดหมายต่างๆนะครับผมแต่ว่าคุณก็ต้องไปต่ออายุการใช้งานเพราะว่าเขาเป็นรายปีใช่ไหมตอนนี้เนี่ยเจ้าของเดิมเขาไม่ต่ออายุนะ มันหมดอายุไปแล้วนะผมถ้าคุณต้องการใช้ในส่วนของ Toyota Telematics คุณก็ต้องไปต่ออายุเขานะครับผมแต่ถ้าไม่ได้ต่อก็ใช้งานได้ปกตินะครับผมหน้าจอก็สวยงามนะผมแต่ความคมชัดเนี่ยอาจจะไม่สู้เท่าจอที่เราซื้อมาใส่เองนะครับผมความคมชัดก็มีแค่ในระดับ 480p เท่านั้นนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับลงมาก็จะเป็นนี่เครื่องปรับอากาศเป็นแบบอัตโนมัตินะครับผมหรือว่าเครื่องปรับอากาศแบบออโต้นั่นเองนะผมมี nanoe นะทำให้อากาศภายในมันสดชื่น แล้วก็ปลอดฝุ่นนะครับผมตรงนี้ดีมากๆนะครับพวงมาลัยหุ้มหนังนะครับปรับ 4 ทิศทางแบบ manual นะครับผมมี multifunction นะครับควบคุมเครื่องเสียงเครื่องเล่นนะครับรับสายโทรศัพท์ต่างๆนะผมด้านขวาก็มีในส่วนของ Adaptive Cruise Control นะผมก็มีในส่วนของตัวกะระยะรถคันด้านหน้านะผมตัวควบคุมตัวรถให้อยู่ในเลนนะครับผมแล้วก็มีการแบบว่าควบคุมพวงมาลัยให้อยู่กลางเลนด้วย ตรงนี้เดี๋ยวผมไปลองขับเดี๋ยวผมจะใช้ให้ดูนะฮะมันดีมากๆเลยคุ้มมากๆนะผมนะไฟหน้าอัตโนมัติพร้อมระบบเปิดปิดไฟสูงอัตโนมัตินะผมมีมาให้ครบหมดนะผมแล้วก็หน้าปัดนี่เป็นหน้าจอนะครับขนาดใหญ่นะผมแสดงข้อมูลต่างๆได้อย่างครบถ้วนสมบูรณ์นะครับตรงนี้เนี่ยคุณสามารถที่จะเลือกดูข้อมูลนะอัตราการสิ้นเปลืองนะครับผมข้อมูลตัวรถนะครับการทำงานของระหว่างแบตเตอรี่เครื่องยนต์นะครับคุณสามารถดูได้จากหน้าจอตรงนี้เลยนะผมแล้วก็ยังมีในส่วนของ Heads Up Display นะครับสะท้อนกระจกด้านหน้าทำให้ผู้ขับขี่ไม่ต้องละสายตาจากถนน ตรงนี้เขาก็จะบอกในส่วนของความเร็วกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะผมระบบ Adaptive Cruise Control ตำแหน่งเกียร์นะครับผมแล้วก็อัตราการสิ้นเปลืองนะครับก็จะมีบอกอยู่ตรง Heads Up Display สามารถปิดได้ถ้ารำคาญลูกตานะครับผมนะคอนโซลกลางมี Wireless Charge นะครับผมชาร์จมือถือไร้สายนะครับแล้วก็คันเกียร์ที่เป็นหนังนะครับผมมีโหมดการขับขี่คุณเลือกนะครับ EV Mode นะครับเน้นไฟฟ้านะครับ EV Mode นะแล้วก็ Drive Mode เนี่ยก็จะมี Normal Mode กับ Sport Mode นะครับผมนะลงมาก็จะมีเบรกมือไฟฟ้า Auto Hold นะฮะมีให้ครบหมดเลยนะครับผมนี่แล้วก็เป็นการตกแต่งด้วยสีดำ glossy แบบนี้ดูสวยมากนะครับในส่วนของเบาะนะครับผมเป็นเบาะทรงสปอร์ตนะครับใช้วัสดุหุ้มด้วยหนังนะครับผมมีการเจาะรูระบายอากาศนะครับก็ดูสวยงามเป็นเบาะปรับไฟฟ้า 8 ทิศทางนะครับผมปรับ 8 ทิศทางเลยนะมีที่ดันหลังให้ด้วย ปรับได้ละเอียดมากๆนะครับผมตรงนี้ผมชอบเลยนั่งสบายนะครับผมตัวเบาะเนี่ยไม่ได้ถูกเซตออกมาให้มีความนุ่มนะครับผมมันอยู่ในระหว่างนุ่มกับกระชับนะครับมันก็อยู่ในแบบสบายๆนั่งเดินทางโดยสาร หรือว่าขับขี่เนี่ยเดินทางไกลๆมันจะไม่ค่อยเมื่อยเท่าไหร่นะผมบอกแบบนี้ผมจะชอบแล้วก็มีในส่วนของปีกรับหัวไหล่ตรงนี้นะมันก็ช่วยให้เรานั่งได้เต็มแผ่นหลังมากยิ่งขึ้นเนี่ยถ้านั่งก็จะประมาณนี้ มันดูดีมากๆนะผมหัวหมอนก็ไม่ดันหัวนะครับผมก็แล้วแต่ชอบนะครับผมส่วนตัวผมชอบมากๆในส่วนของความปลอดภัยก็ให้มาเต็มถุงลมนิรภัยรอบคัน VSC มีให้ ABS EBD BA อะไรครบอย่างครบหมดนะครับผมกระจกมองหลังตัดแสงออโต้ก็ใส่มาให้นะครับและที่สำคัญนะคุณดูออปชันนะออปชันเขาเยอะขนาดนี้นะผมยังไม่รวมในส่วนของกระจกอัตโนมัตินะครับเนี่ยที่พับเก็บอะไรต่างๆเนี่ยนะเขาใส่มาให้แบบจัดเต็มจริงๆ และตอนนี้ราคาเขาไม่แพงด้วย ประกันศูนย์ก็ยังเหลือนะครับ 750,000 บาทนะคุณได้ออปชั่นขนาดนี้นะสภาพรถแบบนี้นะผมมองว่ามันคุ้มค่ามากๆนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูเครื่องยนต์กันต่อว่าห้องเครื่องของเขาเนี่ยเป็นอย่างไรสเปคเครื่องยนต์คร่าวๆเนี่ยแรงขนาดไหนตามเลยครับ เรามาตอนที่ขุมพลังนะครับเครื่องยนต์ของ Corolla Altis คันนี้เป็นเครื่องยนต์ไฮบริดนะครับผมเครื่องยนต์ของเขาเนี่ยก็จะมีในส่วนของมอเตอร์ไฟฟ้าเป็นตัวช่วยในการส่งกำลังนะครับผมเครื่องยนต์ขนาด 1.8 ลิตรรองรับน้ำมัน E20 นะครับผมพละกำลังเครื่องยนต์อย่างเดียวเนี่ยอยู่ที่ 98 แรงม้า ตรงนี้ก็เครื่องยนต์เนี่ยเป็นระบบ Atkinson Cycle นะผมแรงม้าก็อาจจะไม่เยอะมากนะครับเพราะว่าทำออกมาให้คู่กับมอเตอร์ไฟฟ้านั่นเองนะครับผมในส่วนของมอเตอร์ไฟฟ้าของเขาเนี่ยให้กำลังไฟฟ้าอยู่ที่ 600 โวลต์นะฮะหรือถ้าตีเป็นแรงม้าเนี่ยก็จะอยู่ที่ 72 แรงม้านะครับผมนะแล้วก็แบตเตอรี่ที่อยู่ท้ายนะครับที่อยู่ตรงใต้เบาะคนนั่งด้านท้ายนะครับเป็นแบตเตอรี่นิกเกิลเมทัลไฮไดนะผมให้กำลังไฟอยู่ที่ 6.5 แอมป์ชั่วโมงนะครับ ก็มีทั้งหมด 28 โมดูลนะผมการซ่อมบำรุงของแบตเตอรี่นิกเกิลเนี่ยต้องบอกเลยว่าดูแลง่ายนะผมเพราะว่าเขาเปลี่ยนเป็นโมดูลได้ทั้งหมดมี 28 โมดูลใช่ไหมเวลาเราเสียบเครื่องเข้าไปนะครับผมหรือช่างเนี่ยเขาจะเสียบเครื่องดูว่าโมดูลไหนเสียเขาจะถอดโมดูลนั้นมาเปลี่ยนให้นะครับผมอันนี้คืออู่นอกๆนะแต่ถ้าเป็นศูนย์บริการแล้วเราอยู่ในประกันอยู่นะฮะเขาเปลี่ยนให้ยกแพ็คเลยนะแล้วเขาเอาแบตแพ็คนี้นะเอาไปทำการ refurbish แล้วก็มาขายในราคาที่ต่ำลงนะครับผมตรงนี้นี่คือระบบกลไกของเขานะผมแต่ถ้าคุณเอาไปเปลี่ยนที่ศูนย์เนี่ยได้เปลี่ยนยกแพ็คแน่นอนอยู่แล้วถ้าเกิดมีปัญหานะครับก็ไม่ต้องกังวลไม่ได้เปลี่ยนเป็นโมดูลแต่ถ้าอนาคตหลังจากที่หมดประกันศูนย์ไปแล้วเนี่ยแล้วคุณยังใช้อยู่นะครับผมก็อย่างที่บอกไปเขาจะเสียบ OBD นะครับแล้วก็ดูว่าชุดไหนเสียแล้วก็ถึงจะเปลี่ยนนะครับผมตรงนี้ก็ถือว่าเป็นจุดดีนะครับผมในการดูแลรักษาในอนาคตหลังหมดประกันไปแล้วนะครับผมแล้วก็เครื่องยนต์กับมอเตอร์ไฟฟ้าเนี่ยให้พละกำลังรวมอยู่ที่ 122 แรงม้านะผมอัตราการบริโภคน้ำมันเฉลี่ยอยู่ที่ 20 กิโลเมตรต่อลิตรนะครับถึงคุณจะขับแบบชวิชวาร์หรือว่าเหยียบกระแทกแรงๆหรือว่าเป็นคนขับรถเร็วนะอัตราการกินน้ำมันของเขาก็ทำได้ดีนะครับประมาณไม่ต่ำกว่า 16 กิโลเมตรต่อลิตรเอางี้แล้วกันนะครับไม่ต่ำกว่า 16 กิโลเมตรต่อลิตรถือว่าเป็นรถยนต์ที่ประหยัดน้ำมันมากๆและการเร่งของเขานี่นะ0ถึง100 ใช้เวลา 11 วินะผมสำหรับรถบ้านแบบนี้ผมมองว่ามันทำได้ดีมากนะครับ 11 วิกว่าๆนะ0ถึง100นะครับผมตอนออกตัวนี่ทำได้ดีเลยนะครับผมเดินทางไกลในนี้หายห่วงสบายๆนะครับผมทีนี้ในเรื่องของโครงสร้างนะครับผมคันนี้เนี่ยโครงสร้างสวยนะครับคันนี้นะสวยไม่มีการถอดแกะทำสีแม้แต่ชิ้นเดียวเลยนะครับเดิมจากโรงงานเลยประกอบมายังไงก็อยู่อย่างนั้นเลยนะครับก็หัวน็อตเดิมฝากระโปรงเดิมนะครับสติกเกอร์ทุกอย่างเดิมหมดนะฮะคานนงคานหน้าแก้มข้างฝากระโปรงหลังประตู4บานเดิมทุกชิ้นนะครับผมคันนี้เนี่ยถ้าท่านใดสนใจแวะมาดูสภาพจริงมาตรวจสอบดูนะผมพาคนรู้จักนะครับที่เขามีประสบการณ์ในการซื้อรถหรือว่าเคยดูรถอะไรอย่างนี้นะหรือว่าดูรถเป็นดูโครงสร้างเป็นมาตรวจสอบดูอีกครั้งหนึ่งก็ได้นะครับผมบอกเลยว่าไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับผมในราคา 750,000 ผมมองว่าโคตรคุ้มเลยนะคันนี้นะเดี๋ยวเราไปทดลองขับกันดีกว่าว่า Corolla Altis นี่ขับเป็นอย่างไรแล้วออปชั่น Adaptive Cruise Control เนี่ยมันดีแค่ไหนตามเลยครับ เราก็มาลองขับนะครับเจ้า Corolla Altis 1.8 Hybrid นะครับผมที่เป็นแพลตฟอร์ม TNGA นี่ต้องบอกเลยว่าช่วงล่างเขาดีมากๆนะผมคือ Altis นะมันเป็นรถที่ก็ไม่ได้ดีที่สุดหรอก แต่มันก็ใช้งานได้แบบคุ้มค่ากับราคาที่จ่ายไปไง และณตอนนี้เนี่ยเป็นรถมือ2นะผมจากอดีตที่เคยล้านล้านต้นๆ ตอนนี้เหลือเพียงแค่ 750,000 บาท แล้วได้ออปชั่นแบบว่าจัดเต็มมาแบบนี้เนี่ยมันเป็นอะไรที่คุ้มค่ามากๆเลยนะผม เรามาไล่เรียงนะฮะ ในส่วนของระบบ Adaptive Cruise Control นี่เป็นจุดเด่นเลยนะผมในส่วนของเรดาร์ด้านหน้า ในส่วนของตัวกะระยะรถคันด้านหน้าแบบเบรกชะลอให้เองอัตโนมัติเนี่ยมันเป็นอะไรที่ดีมากๆเลยนะ เป็นระบบที่ทันสมัยนะผม Toyota Safety Sense นะฮะ คือตอนนี้ที่ผมใช้อยู่เนี่ยก็เป็น Adaptive Cruise Control นะครับผมตั้งความเร็วไว้อยู่ที่ตอนนี้เนี่ยผมตั้งไว้ที่ 90 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะผมแล้วก็ตั้งในส่วนของตัว Lane Keep ให้ด้วยนะครับ คือตัวรถนะมันจะควบคุม รถเนี่ยให้อยู่กลางเลนเองนะครับผมคือเราแค่แตะพวงมาลัยเบาๆเนี่ยเดี๋ยวตอนนี้เนี่ยผมไม่ได้ควบคุมนะฮะเนี่ยคอยดูนะมันจะควบคุมพวงมาลัยเองเห็นไหมแต่มันก็จะแจ้งเตือนว่าให้เราจับพวงมาลัยเพื่อความปลอดภัยนะผม แล้วก็ในส่วนของ Adaptive Cruise Control นะฮะตอนนี้ผมไม่ได้เหยียบคันเร่งนะ ผมยกเท้าขึ้นมานะครับผม เนี่ย ความเร็วนะครับ ก็จะอยู่ที่ผมตั้งค่าเอาไว้นะผมแล้วก็ชะลอตามคันด้านหน้าด้วย คือด้านหน้าเนี่ยถ้าเขาชะลอเราชะลอตามจนถึงจุดหยุดนิ่งด้วยนะ ตรงนี้ถือว่าเป็นระบบที่ดีมากๆนะครับผมเนี่ยเป็นอะไรที่ชอบมากเลยแล้วราคามันไม่แพงนะตอนนี้นะ 750,000นะครับคุณได้รถที่มีเทคโนโลยีดีขนาดนี้ความปลอดภัยนี่คือจัดเต็มเลยมี blind spot ด้วยนะครับก็คือแจ้งเตือนมุมอับสายตานะผมรวมถึงอะไรต่างๆนานาที่โตโยต้าใส่เข้ามาเนี่ยเป็นอะไรที่แบบคุ้มค่ามากๆเลยนะตอนนี้นะผมสำหรับ Corolla Altis Hybrid นะครับผมแล้วมันเป็นตัวท็อปไงนะมันก็เลยได้ออปชันดีนะครับในส่วนของ feeling การขับขี่นะครับผมช่วงล่างของ Corolla Altis ที่เป็นแพลตฟอร์มใหม่เนี่ย TNGA เนี่ย เป็นช่วงล่างที่ดีนะ คือ ground clearance เนี่ยเขาต่ำลงกว่ารุ่นที่แล้วนะครับทำให้ตัวรถเนี่ยมัน balance ดีกว่าเดิมนะครับผมแล้วก็ไม่กระเด้งกระดอนไม่ย้วยนะครับผมช่วงล่างจะออกในแนวแบบแน่นๆหน่อยนะครับ firm ๆหน่อยนะก็ถือว่าเป็นการเซ็ตที่ออกมาได้ดีมากๆนะผมส่วนตัวแล้วผมมองว่าดีกว่ารุ่นเดิมเยอะมากๆนะครับเยอะมากๆเลยนะครับผมและคันนี้เป็นรถมือ2นะฮะ การขับขี่ต้องบอกว่าขับได้ดีมากช่วงล่างไม่มีเสียงนะครับไม่มีเสียงดังรบกวนเลยนะผมการตัดต่อกำลังระหว่างเครื่องยนต์ระบบไฮบริดก็ทำได้ smooth นุ่มนวลนะผมแทบจะไม่รู้สึกเลยว่ามันตัดต่อกำลังอยู่นะครับผมคือบางทีเราขับไปเนี่ยตอนนี้เป็นใช้ EV อยู่นะ ใช้ EV อยู่แล้วพอเราเหยียบเนี่ยตัดเป็นเครื่องยนต์แล้ว ผมไม่รู้สึกช่วงต่อกำลังของเขาเลยอะ่ะ ตรงนี้ถือว่า Toyota ทำออกมาได้ดีมากนะครับผมเป็นอะไรที่ smooth นุ่มนวลมากสำหรับระบบไฮบริดของ Toyota และที่สำคัญ ประหยัดน้ำมันโคตรๆนะฮะ Corolla Altis คันนี้ไม่น่าเชื่อนะครับอัตราการบริโภคน้ำมัน 20 บวกนะครับ 20 กิโลเมตรต่อลิตร นะถ้าใช้ดีๆนี่มี 20 กว่านะครับผมหรือว่าถ้าขับแบบซิ่งๆเลยนะ เอาแบบซิ่งๆเลยนะ ไม่ได้มาแต่งคันเร่งนะ มี 17-18 แน่นอนนะครับผม คือไม่ต่ำกว่านี้นะครับประหยัดน้ำมันมากรองรับน้ำมัน E20 ด้วยนะตรงนี้ถือว่าโอเคมากๆนะครับผมและไม่อืดนะ ไม่อืดนะครับผมไม่เหมือน Corolla Cross นะผมที่ใช้เครื่องยนต์ตัวเดียวกันนะครับ แต่ Corolla Cross เขาถูกเซตมาให้เป็นรถครอบครัวไงนะมันก็เลยมีความอืดนิดหน่อยนะผมแต่ Corolla Altis ไม่มีเลยนะครับเหยียบมาเหยียบมาเลยนะผมขับสนุกมากๆนะตรงนี้ก็ถือว่าเป็นรถที่น่าสนใจในราคา 750,000 บาท ผมมองว่าคุ้มค่ามากๆครับนะเดี๋ยวเราไปปิดคลิปกันครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับสำหรับเจ้าคันนี้นะครับเป็นรถยนต์ที่คุ้มค่ากับการจ่ายจริงๆนะครับผม 750,000 นะครับคุณได้ออปชันที่โคตรทันสมัยเลยนะครับผมระบบช่วยขับนะฮะระบบความปลอดภัย ความสวยงามของตัวรถ การขับขี่ที่ดีและประหยัดน้ำมันโคตรๆนะฮะท่านใดที่กำลังมองหารถที่แบบไซส์ไม่ใหญ่มากนะเป็นแบบรถใช้งานทั่วไปนะครับผมเหมาะมากเหมาะจริงๆนะครับผมและประกันศูนย์ก็ยังมีอยู่นะผมน่าสนใจมากๆเลยและท่านใดที่ดูถึงตรงนี้แล้วและตอนนี้เนี่ยอยากจะจ่ายเงินแล้วนะติดต่อมาได้เลยนะครับที่เบอร์เดิม 090-101-1019 นะครับผมมีบริการจัดไฟแนนซ์ให้คุณไม่ต้องไปหาไฟแนนซ์นะฮะผมมีบริการให้เลยนะผมส่งรถถึงบ้านนะครับคุณไม่ต้องเดินทางมาถ้าคุณสนใจคุณโอนมาจองนะฮะแล้วยื่นจัดไฟแนนซ์หรือว่าซื้อเงินสดนะครับผมสไลด์รถไปส่งที่หน้าบ้านเลยตรงนี้ก็เป็นบริการดีๆจากทาง54นิวัฒน์นะครับสำหรับวันนี้นะผมก๊อฟ54นิวัฒน์ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนและพบกันใหม่ครั้งหน้าสวัสดีครับ